ไม่มีใครก็ทำระยำแบบนี้นะครับพอเราไม่ส่งเสริมลูกน้องก็ไม่กล้าทำ วันนี้เห็นไหมครับตำรวจกล้าโอนเงินผ่านเว็บผ่านรับเงินเว็บพนันผ่านบัญชีตัวเอง นะครับ นะแล้วเห็นไหมครับ มีภาพของอะไรกระเป๋าเงินสดนะครับนาฬิกา รถด้วยรถน่าจะทะเบียนอะไรสามแปดสามแปดหรือเปล่าไม่รู้วันนี้เราเป็นผบตรแล้วปล่อยให้ข้างล่างเขาแต่งตั้งไปเถอะอย่าไปยุ่งกับเขาอย่าเอื้อมมือไปล้วง นะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เหมือนกันถ้านายกหมูไม่สั่งผบตรหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือสั่งช่วยราชการ นะฮะนายกหนูก็ต้องเข้าก็ต้องโดนเรื่องละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะเอ่อผมไม่เชื่อว่านายกหนูจะรับเงินรับทองแต่ว่า ประชาชนเขาสงสัยว่าไม่รับเงินก็จริงแต่รับประโยชน์อื่นใดหรือเปล่า
เหมือนการมั่นคงนะคะ
ก็คล้ายๆก็คล้ายๆกันก็มีอาจจะมีเพิ่มนิดหน่อยเรื่องเส้นเงินเรื่องอะไรต่างๆนะ